มั่นคงและมั่งคั่งเหลือเฟือตลอดเวลาขอบคุณเหลือเกินที่ไม่เคยปิดพลิ้วต่อหน้าที่เลยแม้เสี้ยววินาทีเดียว 8. ฉชั้นรู้สึกรักและขอบคุณขาและเท้าที่สมบูรณ์แข็งแรงทั้งสองข้างของฉันที่ต้องลำบากตรากรมทำตามคำสั่งพาฉันไปทุกที่ที่ฉันอยากจะไปเสมอ โดยไม่เคยย่อท้อแม้แต่น้อยเหนื่อยหน่อยนะคนดี 9. ฉันรู้สึกรักและขอบคุณมือนน้อยทั้งคู่ของฉันไม่ว่าฉันจะจับจะทำอะไรมันจะสำเร็จหลุล่วงงอกเงยสวยสดงดงามอย่างรวดเร็วและง่ายดายเสมอสุดยอดปัจิจันที่สุดเลยสำหรับมือคู่นี้แล้ว ทุกอย่างมันง่ายและเป็นไปได้เสมอเธอช่างยอดเยี่ยมและเก่งที่สุดเลยขอบใจจริงๆนะ 10. ฉชั้นรู้สึกรักและขอบคุณฟันที่แข็งแรงและมีสุขภาพของฉันที่ทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหารได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเพราะมีเธอทำให้ฉันได้ริมรสอาหารอร่อยๆต่เท่าที่ฉันต้องการ ขอบคุณจริงๆนะ 11. ฉันรู้สึกรักและขอบคุณริมฝีปากสีชมพูที่สวยสดงดงามของฉันที่ทำให้ฉันมีรอยยิ้มที่น่าประทับใจระตราตรึงใจผู้คนที่ได้พบเห็นทำให้ฉันเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คนมากมายทั่วโลก 12. ฉันรู้สึกรัก และขอบคุณผิวพันธของฉันที่ช่างนุ่มนวลขาวใสมีชีวิตชีวามีเซลล์ผิวที่แข็งแรงสมบูรณ์และอ่อนเยาว์ขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวินาที 13. ฉันรู้สึกรักและขอบคุณเส้นผมที่ดกหนานุ่มนวลเป็นประกายมีชีวิตชีวาหน้าสัมผัส เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของร่างกายบง่งบอกถึงการมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงเสริมบุคลิกและสร้างความมั่นใจได้อย่างดีเยี่ยมรักและขอบคุณมากมายนะคนดี14ฉันรู้สึกรักและขอบคุณดวงตาแสนสวยที่เป็นประกายสวยใสยสว่างและมีเสน่ห์ของฉัน ที่ยังคงมองเห็นได้อย่างชัดเจนยอดเยี่ยมทำให้ฉันได้ชื่นชมความงดงามของสรรพสิ่งที่ฉันรักและโปรดปรานได้ตลอดเวลาขอบใจจริงๆนะ 15. ฉันรู้สุกรักและขอบคุณหูที่แสนดีของฉันที่ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเสมอทำให้ฉันได้ยินได้ฟัง รับรู้ข่าวสารเรื่องราวและสิ่งต่างๆมากมายทำให้เกิดการเรียนรู้ฝึกฝนและพัฒนาศักยภาพในทุกด้านได้เป็นอย่างดียอดเยี่ยมที่สุดขอบคุณที่สุดเลยนะคนดี16ฉชั้นรู้สึกรักและขอบคุณจมูกมหัศจรรย์ของฉันที่ทำหน้าที่ในอย่างยอดเยี่ยมที่สุดทำให้ชัน ได้สูดดมรับรู้และสัมผัสกลิ่นต่างๆรอบตัวได้ในทุกขณะจิตขอบใจจริงๆนะักคนดี 17. ขอบคุณระบบต่างๆและอวัยวะต่างๆในร่างกายของฉันที่ทำหน้าที่เอี่างยอดเยี่ยมตลอดเวลาตับไตลำไส้หลอดเลือดรูทวารทำหน้าที่อย่างซื่อตรง มีประสิทธิภาพและยอดเยี่ยมจริงๆทําทำให้ฉันมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆเบียดเบียน,ยนทั้งสิ้นรักนะและขอบคุณมากมายเรากำลังรู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งกับสุขภาพร่างกายของเราขุมพลังขุมทรัพย์ที่ทรงคุณค่ามากมายมหาศาลและเป็น พลังขับเคลื่อนชะตาชีวิตของเราให้หมุนเข้าสู่วงจรชีวิตแห่งความมหัศจรรย์ที่จะพาเราท่องโลกกว้างเพื่อการเรียนรู้และสร้างปาฏิหารแห่งชีวิตตามจินตนาการที่เราได้สิทธิ์โดยชอบในการเสกสรรปั้นแต่งรูปแบบชีวิตของเราได้โดยอิสระเสรีมาตั้งแต่ต้น ขอบคุณทุกสสารและพลังงานทุกขบวนการทุกขั้นตอนแห่งการเกิดมาบนโลกใบนี้ของเราตั้งแต่วันแรกแห่งการจุติในคัรของแม่จนถึงปัจจุบันนี้ขอบคุณน้ำคร่ำในท้องของแม่อนาจากแห่งความสุขในช่วงอายุไขแรกของขบวนการแห่งการเกิด คือในน้ำขอบคุณธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟองค์ประกอบหลักของการประกอบขึ้นเป็นร่างกายฝ่ายเนื้อหนังของเราและโลกใบนี้เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยและดำรงชีพช่วงอายุไขที่สองแห่งการเกิดคือบนพื้นดินโดยการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าคือตา หูจมูกลิ้นกายใจเป็นตัวขับเคลื่อนวงจรชีวิตซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญในการก้าวไปสู่ช่วงอายุไขที่สต่อไปคือในอากาศหรือโรคฝ่ายวิญญาณซึ่งกว้างใหญ่ไพศาลส,สุดจะบรรยายขอบคุณสรรพสิ่งและจักรวาลที่แสนดีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ และมหาเทพเทวาทุกทุกพระองค์ทั่วสากลละโลกทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลครูบาอาจารย์มากมายรวมถึงพลังหมหัศจรรย์รอบกายเราที่ส่งคลื่นพลังอัจฉริยะแห่งจักรวาลจากทุกมิติของจักรวาลทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนล้านโกดจักรวาลขัดเกลา และหล่อร้อมชั้นจนได้รับรู้ถึงเหตุแห่งการเกิดและเข้าใจถึงความหมายและภารกิจแห่งการมีชีวิตบนโลกใบนี้ชั้นขอบคุณสำนึกรู้คุณเข้าใจตื่นรู้และทราบซึ้งใจในคุณค่าแห่งชีวิตรวมถึงพลังงานแห่งรักที่อยู่ร้อมรอบกายเป็นที่สุด ฉันขอสัญญาและสาบานด้วยชีวิตจิตวิญญาณว่าฉันจะเรียนรู้ฝึกฝนตั้งมั่นและจะทำหน้าที่ให้ดียอดเยี่ยมที่สุดเพื่อที่จะสามารถสอบผ่านทุกขั้นตอนทุกขบวนการแห่งการทดสอบได้อย่างรวดเร็วและง่ายได้ได้สามารถทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมา ให้บรรลุผลสำเร็จหลุล่วงสมบูรณ์แบบครบถ้วนทุกประการได้อย่างรวดเร็วง่ายดายได้ในที่สุดแน่นอนเพราะฉันคือลูกสาวแสนดีสุดที่รักยอดดวงใจที่พ่อภูมิใจเป็นที่สุดเพราะฉันคือลูกสาวแสนดีสุดที่รักยอดดวงใจที่พ่อภูมิใจเป็นที่สุด เพราะฉันคือลูกสาวแสนดีสุดที่รักยอดดวงใจที่พ่อภูมิใจเป็นที่สุดเพราะฉันคือลูกสาวแสนดีสุดที่รักยอดดวงใจที่พ่อภูมิใจเป็นที่สุดทุกสิ่งที่ฉันคิดทุกอย่างที่ฉันพูดสำเร็จเป็นจริงดุจปาฏิหาริย์อย่างรวดเร็ว ง่ายดย <Gym. S 1> i, ายสมบูรณ์แบบรบท้วนทุกประการแน่นอนขอบพระทัยเจ้าค่ะขอบพระทัยเจ้าค่ะขอบพระทัยเจ้าค่ะขอบพระคุณเจ้าค่ะขอบพระคุณเจ้าค่ะขอบพระคุณเจ้าค่ะขอบใจนะเจ้าค่ะขอบใจนะเจ้าค่ะขอบใจนะเจ้าค่ะ Everything, everybody, Arabic universe Kamsa Hamida Nida, satu, satu, satu.